อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ตอนที่ผมส่งผมไม่ได้เอาสเก็ตของตัวแปลนให้ดูตอนที่ว่าลูกค้าเขาให้ผมส่งงานก่อนกลับบ้านเนี่ย ผมก็สเก็ตเป็น planning เรียบร้อยละ3ชั้นเรียบร้อยนะครับ กิ๊บเก๋บูเรก้าอย่างเขาตั้งใจเขาก็ซีดปากน้ำลายไหลกันไปนะครับ ส่วนผมก็กลับขึ้นเครื่องมาด้วยภาระหนักอึ้งเพราะเส้นสายที่ส่งไปให้เขาเนี่ย ผมยังนึกไม่ออกแล้วว่าผมจะจบมันได้ <laughs> นะครับ แล้วก็หยิบไปเอาไปให้ลูกน้องเนี่ย ลูกน้องก็สแกนไอ้สิ่งที่ผมสเก็ตเข้า CAD เข้าสเกล ลูกน้องก็ปวดหัวกันมากว่าเส้นมันแทบจะไม่เจอเส้น 90 องศาเลยนะครับ นี่ผมก็ให้ดู interior ข้างในไปนะครับ ก็มีเนี่ยในส่วนของห้องพัก ผมอยากจะให้ดูพวกผนังพวกนี้ครับไอ้พวกที่มันเป็น คือผมไปแล้วเนี่ยผมชอบความร้างแล้วก็ความสวยงามของความไม่เรียบร้อยเนี่ยฮะ แล้วผมว่ามันมีเสน่ห์มันเป็น art มันเป็น ไม่ต้อง ติดรูปไม่ต้องติดอะไร ผมว่า มันดูได้เป็นวัน มันสามารถบ่งบอกระยะเวลาบ่งบอกอะไรได้เยอะครับ อันนี้หลังจากที่ตอนที่ผมคิด facade เนี่ย ข้างในเขากั้นห้องเสร็จทำบันไดอะไรเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็โทรมาขอ facade เนี่ยผมทุกวันเลย นะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าผมไม่ให้ เพราะผมคิดไม่ออก เขาก็โทรไปหาลูกน้องผมบอกเจ้านายคุณหน่อยดิทำ facade ให้พี่สักที คือเขารู้ว่าตามกับผมไม่ได้เพราะผมไม่ให้เพราะผมคิดไม่ออก ก็เลยต้องโทรไปขอกับลูกน้องว่าช่วยบอก คุณแม็กหน่อยว่าเร่งให้ผมนิดนึงนะ ลูกน้องก็มาบอกว่าพี่ คุณสถิตเขาบอกว่าช่วย เร่งให้หน่อยผมว่าเออเดี๋ยวพี่เร่งให้พี่เร่งให้ ก็ skin ตัวนี้เนี่ยมันก็ มีการหยิบยก โครงของเส้นเครื่องจักรที่ผมสนใจแล้วก็มันเป็น pattern เดียวกับที่ผมใช้ตอนทำ planning แล้วก็ ผมก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่คือเราอยู่ในมุมอับ แล้วก็ site นั้นเนี่ยมันมีทั้งสิ่งที่มองได้และมองไม่ได้ แล้วก็ ผมก็พยายามทดลองแบบหลาย ๆ แบบจะทำแบบ skin ฟุ้งฟิ้งแบบเต็มๆอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็ไม่ตอบโจทย์ว่ามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่คิดยากมาก ผมคิดมาทุกอย่างแล้วครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าจะบอกว่าแบบนี้ไม่ดีเนี่ย ผมก็จะบอกได้ว่าอีก100กว่าแบบที่ผมคิดแล้ว มันก็ไม่ดีเหมือนกัน นี่มาอยู่ใน part ก่อสร้างนะฮะ แปลนของไทยเนี่ยไม่ได้น่าสนใจตรงความซับซ้อนของเส้นที่มันลากโยงกันอยู่ แต่เส้นเหล่านี้มันกำลังบอก ตอนที่โจทย์ได้มาเนี่ยคือผมนึกภาพไม่ออกเลยห้อง30ห้องอยู่ในตึกตึกหนึ่งแล้วก็มีโครงสร้างที่ไม่เอื้ออำนวยมากต่อเติมก็ไม่ได้ เพราะเป็นสัญญาเช่าแล้วแถมต้องมีล็อบบี้ ต้องมีที่รอเพื่อนต้องมีมุมเล่นอินเทอร์เน็ตต้องมีบาร์กลางคืนมีโต๊ะพูลให้ผม มี facility ของออฟฟิศมีห้อง เก็บปลั๊กโอ้เยอะแยะมากมายครับแทบนานาจะนับที่ตากผ้าเพราะพวกโฮสเทลเนี่ยมาต้องมาใช้เครื่องซักผ้ารวมอะไรเงี้ยครับโปรแกรมเต็มไปหมดเลย30ห้องอัด ห้องแต่ละห้องผมบอกได้เลยบางห้องเนี่ยกว้างสุดเนี่ยแค่ ไม่ถึง2เมตรแต่ยาว7เมตรบางส่วนของห้องก็3เมตรกว่า แต่มันอยู่ได้ ผมนอนเกือบครบทุกห้องแล้วผมเพราะว่า เวลาผมไปกรุงเทพเนี่ยเจ้าของเขาจะรับรองด้วยการให้ผมนอนฟรีตลอดแม้แต่เพื่อนผมไปเขาก็ให้นอนฟรี เพราะ เขารักผมมาก รักผมมากเพราะ ผมอยู่กับเขาตั้งแต่ตอนเริ่มงานจนถึงจนจบแล้วเนี่ยมัน ไม่รู้จะเขาเห็นถึงความ เอาจริงเอาจังว่า ผมรักมันอะ ในส่วนของชั้นสองใช้เนี่ยดูเผินๆเนี่ยมันก็เป็นอาคารที่ มีการเกาะของห้องพักรอบๆคอบันไดแต่ผมว่าเสน่ห์จริงๆของไทยก็คือไอ้ ที่ใส่ จบ นะครับไอ้ front loop ตรงนี้ครับเพราะไอ้ front loop เนี่ยมันจะไปลงที่โต๊ะพูลข้างล่างแต่ตอนนี้มันไม่ได้มีโต๊ะพูลแล้วก็มันเป็นตัวที่ว่าทำให้ห้องตรงเนี้ย มันไม่ดูน่าเบื่อหน่าย มันทำให้30ห้อง ผมเคยฟังกรรมการบอกว่า ห้องผมอะแต่ละห้องไม่ซ้ำไม่มี typical ทุกห้องไม่เหมือนกันเลยใช้เตียงเหมือนกันไม่แสดงว่าทุก object ในนี้ครับเป็น unique ต้องไล่กันเป็นมิลลิเมตรครับผมทำทุกห้องเลย นะครับ material ก็ไม่ได้ซ้ำกันทุกห้องด้วย นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ซ้ำกันอย่างนั้นคือมันมีการสวิตช์ซ้ายขวาเปลี่ยนโครงสีอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ในธีมเดียวกัน นะครับ ก็นะครับมีห้อง theater อยู่ข้างบนอีกมีห้องพักไม่พอมีห้องดูหนังฟังเพลงที่ต้องอัดเข้าไปใส่อีกนะครับเยอะแยะมากนะครับโปรแกรมเยอะแยะนะครับ แล้วก็ที่อาบน้ำรวมก็ต้องจุคนให้ได้เพียงพอสำหรับรองรับไอ้ห้องที่อยู่เพราะต้องนึกว่าสภาพว่าโฮสเทลเนี่ยตอนเช้าเนี่ยพวก backpacker เนี่ยจะต้องไปขึ้นรถไฟรถขนส่งสาธารณะให้ทัน กลางคืนก็จะปาร์ตี้กันแล้วกลางคืนตอนเช้าก็ต้องออกไปแล้วแบบ จะแออัดสัญญาณการจราจรตรงนี้จะแออัดมากนะครับก็ต้องทำให้มันดู เบาแล้วก็อยู่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าวัดใน planning เนี่ย space มันจะแบบ ลูกน้องผมไม่ยอมจัดให้อ่ะผมบอกว่าได้เขาก็ไม่เชื่อแต่ผมบอกว่าคุณอย่ามอง space เป็น2มิตินะคุณต้องปฏิภาคกับความสูงด้วยนะครับ ตอนนี้เราเริ่มก่อสร้างแล้ว ทีนี้เนื่องจากว่ามันเนี่ยมันใช้ structure เป็นเหล็กเนื่องจากเป็นอาคารเก่าแล้วก็เราก็ไม่มั่นใจในเรื่องโครงสร้างมากนักแต่ว่าผม ก็ได้วิศวกรช่วยเยอะนะครับเพราะวิศวกรคนนี้เขายอมให้ผมตัดคานบางตัวแล้วก็เขายอมที่จะช่วยผมทำ structure ที่มันยากๆฟอร์มที่มันยากๆได้แต่ว่าเขาทำงานกับผมมานานแล้วเขาจะรู้ว่าผมเนี่ยผมจะ weak ตลอดนะครับ จะเชื่อว่า structure เนี่ยมันต้องตาม architecture ให้ได้นะครับ ก็มันก็มีเรื่องเล่าอยู่เยอะนะครับไอ้พวกทั้งในผนังทั้งพื้นเนี่ยนะครับเพราะว่าเราใช้วัสดุเบาแต่ว่าสิ่งที่ผมซีเรียสมากๆก็คือว่าผมไม่ชอบไปนอนห้องพักที่มันเสียงมันลอดได้ มันไม่ใช่เรามีฟอร์มเท่นะฮะ ท้ายสุดแล้วเราต้องไม่โดนลูกค้าด่าด้วยผมเสร็จก็คือว่ามันต้องอยู่ได้ไง ไม่ใช่ว่า เราใช้ผนังเบาแล้วผมซีเรียสตั้งแต่ตอนเขาเริ่มทำแล้วเขาบอกว่าเขาขอเป็นผนังเบานะแล้วเราก็โขกคิดกันมากเลยว่าทำยังไงที่จะให้มันเสียงมันไม่เข้าเพราะ อาคารที่ผมเคยทำให้แกที่ภูเก็ตอ่ะ มันเข้าไปหมดเลยแกเคยเล่าให้ผมฟังว่าชั้น3มันผมก็ทำคอกลางโล่งอย่างนี้เหมือนกันที่บันได ชั้น3เขา เล่นบทรักกันเนี่ยข้างล่างได้ยิน ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อที่พักประเภทนี้มากเพราะว่าแล้วคุณคิดดูว่าโฮสเทลเนี่ยมีตั้ง30ห้องแล้วถ้าเขาพอดรักกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไม่ต้องนอนกันแล้วครับ ฟังเสียงกันอย่างเดียว อันนี้คือ front loop ข้างหน้านะครับ loop ตรงนี้มันดูแคบๆนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ planning แต่ละห้องไม่ทำกันไอ้พวกนี้ยากหมดเลยครับ ไอ้ตรงที่ว่า planning ไม่ตรงกันเนี่ยเพราะเวลาจบ material จบตัวจบงานของแต่ละก้อนเนี่ยมันทำยากดูเหมือนง่ายผมต้องทิ้ง gap ทิ้งอะไรมากมาย อันนี้อยากจะยกตัวอย่างให้ดูว่าบางชิ้นในงานเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำ drawing เพราะว่ามันทำไม่ทัน คือเจ้าของเนี่ยเขาก็ตามใจผมนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องเร็วกว่าเขาพอสมควร ก็คือถ้าเขาบอกว่าเขาต้องทำเพราะว่าเขาต้องเสร็จส่วนนี้อะไรเงี้ยผมก็ต้องแข่งกับเขาให้ได้ก็คือเขาบอกว่าคุณแม็กซ์สเก็ตอะไรมาเนี่ย ขอให้ระยะมาผมขึ้นได้เลยไม่ต้องทำแบบละเอียดเขาเข้าใจได้มีความสามารถมากแล้วผมจะให้ดูเลยเพราะว่าในนี้ครับทั้งตึกเนี่ยผมบิ้วมากกว่าซื้อ มือจับผมก็บิ้วเก้าอี้ผมก็บิ้วผมแทบซื้อของน้อยมากผมใช้แรงงานแกครบทุกคน แรงงานทุกคนมีงานทำหมดผมไปที่ไซต์เพราะงานผมต้องทำเองผลิตในที่หมดเลย นะครับเก้าอี้ก็ทำเองครับบันไดก็ยากๆมือจับเนี่ยก็ทำเองฝ้าเพดาน12 เส้นเนี่ยองศาก็ไม่เท่ากันหมดเลย นะครับบิดทั้ง3แกน x y z เรียบร้อยนะครับไม่เหมือนกันเลย นี่เริ่มก่อสร้างระหว่างก่อสร้างไปเนี่ยผมก็พยายามชวนลูกค้ามาชมความงามของพวกนี้ครับ ดูแสงที่มันลอดผ่านร่องรอยของการรื้อถอนของตึกเก่าแล้วก็ ยืนมึนเขาก็ไม่รู้จะอินไม่อินกับผมแต่ผมนี่ มัน อารมณ์นะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยผมก็บิ้วบิ้ว <laughs> เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ว่า เขาก็ตามอยู่นะฮะแต่เขา บอกเขาเชื่อว่า พี่แม็กน่าจะรู้สึกได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูทางผมอยู่ เนี่ยครับพอผมรู้สึกพวกเนี้ยผมก็บอกให้เขาเก็บอะไรบางอย่าง นะครับแล้วนอกจากเก็บอย่างเดียวเนี่ยเหมือนไอ้รอยรื้อกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ โหมสีซ้ำอย่างเดียวไม่ทำอะไรแล้วเพราะมันเป็น texture ที่มีความหยาบอย่างมีเสน่ห์แล้วก็ บางทีเจ้าของก็มีอารมณ์ร่วมแบบ ผมอยากได้ผนังอิฐอย่างเดียวเขาก็แบบอยากลองทำอิฐให้มันดูเก่าๆบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมก็มีสเปคนะฮะบางผนังเป็นผนังอิฐเก่าล้าง ผมมีเทคนิคให้เขาด้วยว่าคุณต้องผสมปูนเก่าเศษฝุ่นในงานก่อสร้างเศษเหล็กในการก่อสร้างเอามา mix รวมกันแล้วเอาไปฉาบไว้ผมมีสูตรให้เขาทำเขาลองเยอะมากเลยทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็เละเทะกันนะครับแต่เป้าหมายของผมก็คือพยายามเชื่อมโยงไอความงามในสิ่งเก่าเนี่ยให้ต่อกันให้ได้ อันนี้คือการปะทะกันของ facade ก้อนข้างหน้านะครับ มันจะเริ่ม เต้นระบำใส่กันแล้ว นี่ก็คือภาพคนงานเชื่อมไอ้ chandelier เนี่ยผมก็ build chandelier นี่ผมก็บิวไม่มีการซื้อ แล้วก็เขียนทุกชิ้นเลยแล้วเขาก็แกะแบบผมเป็น1 ต่อ 1เชื่อมออกมาจนได้ นี่ฝ้าเพดานที่ผมสเก็ตเมื่อกี้นะครับนี่ที่ห้อง theater นะครับผมก็ไม่มีฉนวนอะไรเลยผมก็บอกว่าเราทำ ceiling ที่มัน protect กัน นะครับ ส่วนเนี่ยครับไอ้12 ชิ้นที่ล็อบบี้เนี่ยที่มันไม่มีความซ้ำกันเลยนะครับไอ้เด็กเองที่ทำ drawing ก็เหนื่อยไอ้ช่างที่เชื่อมเองเขาก็เหนื่อย นะครับ นี้ ภาพนี้ก็โดย Spaceship Studio โดยคุณพิรักษ์อนุรักษ์เยาวชนช่างภาพ Art4D นะครับ ก็รบกวนรอคิวนานมากแต่ผมบอกว่าผมต้องรอ นะครับ นี่คือด้านหน้าของไทร คือผมไม่ได้บอกโจทย์อะไรในการถ่ายภาพพี่รักเลยผมบอกว่า ผมเชื่อสายตาพี่นะครับ แล้วแกก็พยายามจับอารมณ์ว่า ผมสื่อสารอะไรแล้วก็ นะครับภาพนี้เราจะเห็นว่า movement ของ element ข้างล่างแล้วก็บริบทรอบๆแล้วก็ ไอ้สะพานข้างหน้าที่มันทำปฏิกิริยากันกับ อาคารของผมอะไรเงี้ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าดูในตีบที่ผม present ไปเมื่อกี้ จะรู้สึกว่าฟอร์มผมเยอะมาก แต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอมันเป็นไปรวมกับบริบทแล้ว มันต้องอยู่ตรงนี้ ผมกำลังบอกว่าถ้ามันไม่ใช่เซตนี้นะ facade เนี้ย กับตรงเนี้ยไม่ได้ มันต้องเซตนี้เท่านั้น อันนี้ก็เป็นมุมมองแบบระดับ คนเดิน ถ้าระดับคนเดินเนี่ยผมชอบมากเลยก็คือ facade ผมเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนและความวุ่นวายทางไดอะแกรมเยอะมากแต่ว่า พออยู่ในระดับที่เป็นคนเนี่ยครับมันนิ่งมากเลยแล้วแบบแทบจะไม่มีตัวตนแทบจะแบบไม่ทำความกดดันให้กับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ คือถ้าไม่แหงนขึ้นด้วยความที่มันมีอยู่สองสีคือสีดำแล้วก็สีของสนิมของเหล็กนะฮะคือสีดำเนี่ยผมก็เคยฟังพี่สุริยะว่าสีดำเนี่ยมันเป็นสีของ context ระดับหนึ่งคือมันเป็นสีของเงา นะครับเป็นสีของเงาซึ่งมันพร้อมที่จะทำให้ตัวตนมันหายอยู่แล้วนะครับแล้วด้วย facade ไอตัวที่เหลือผมเนี่ยผมก็ control ให้มันเป็นกระจกให้เยอะที่สุดเพื่อมันจะ blend ไอสีของต้นไม้ที่อยู่ข้างๆเนี่ยเข้ามาให้ได้ คือดูบางเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีตัวตนดูบางเหลี่ยมมันจะไม่มีตัวตนเลยนะครับ อันนี้บริเวณบันไดนะครับ ก็จะเห็นความ เนี่ยครับร่องรอยของความเก่าของ structure นะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมพยายามเชื่อมโยงไป สิ่งใหม่ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีเส้นแล้วก็สีที่ contrast กับของเก่าที่ให้มันชัดแต่ว่ามันจะไม่ได้หลุดโทนนะ นี่ในส่วนของห้อง theater ข้างบนแล้วก็ จะเห็นได้เลยว่าเสาผมเนี่ยทิ้งของเก่าไว้หมดเลย นะครับแล้วก็ มีการเจาะช่องแสงที่ตรงกับบันไดแล้วมันจะทำให้อีกภาพหนึ่งดูน่าตื่นตามาก แล้วก็ material อะไร มันได้อารมณ์อย่างที่ผมไปดูทีแรกอะมันเหมือนตึกร้างๆมันเหมือนเขาบอกว่าเขาอยากได้ industrial ผมว่ามันเหมือนโรงงานร้างๆอะ แล้วมันยังได้ตรงนั้นอยู่แล้วมันเป็น Impact ที่ดีมากที่นี่มีการจัดแฟชั่นโชว์นะฮะมันตรงกลุ่มเป้าหมายผมมากเลยเพราะว่าผมบอกเขาแล้วว่าที่นี่จะเป็นแฟชั่นโฮสเทลที่นี่ลงหนังสือแพรวแล้วลงแฮมเบอร์เกอร์แล้ว เสกเลโซเคยไปสัมภาษณ์ที่นี่แล้วมีดารา เซเลบหลายนายมาใช้ที่นี่เป็น background แล้วผมถือว่าผม success ตามที่ผมโฟกัสไว้ทีแรกว่า มันเป็น background ของ พวกเซตแฟชั่น นี่คือฝนเหล็กที่มันทิ่มลงมา จาก skylight ข้างบนนะครับ คือมุมแบบนี้แหละที่ผมต้องการกับพี่พิรักษ์เพราะว่ามัน คือพี่ขยายเคยบอกผมอยู่อย่างหนึ่งว่า architecture เนี่ยท้ายสุดแล้วมันต้องมีฟังก์ชัน แต่มันต้องมีความงาม สิ่งสำคัญที่สุดคือเวลามันถ่ายรูปเนี่ยมันต้องดูเป็นงานศิลปะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าของผมเข้าแก๊ปหรือเปล่าแต่ผม ว่ามันเป็นศิลปะมากกว่าเป็น architecture สำหรับภาพนี้ อันนี้ที่ผมบอกว่าเนี่ยผมเชื่อมโยงกับ facade เนี่ยครับคือ facade เนี่ยมันมีบริบทเนี่ยมันมีทั้งดีและเสียก็คือว่ามันใกล้กับสะพาน มันหาตัวตนไม่ได้แต่ระดับหนึ่งมันก็มีต้นไม้ข้างนอกอยู่ซึ่งผมก็อยากได้สีเขียวตรงนั้นน่ะ ไหลเข้ามาข้างในด้วยแล้วก็มันเนี่ยครับความเชื่อมโยงเนี่ยจะเห็นว่าเงาของ ต้นไม้พวกนี้แล้วก็การที่มันมี skin พวกนี้วิ่งอยู่เนี่ยมันทำให้ความ privacy เนี่ยมันไม่เปิดเผยไปทั้งหมด แล้วก็มันสามารถแสดงอัตลักษณ์ตัวตน ให้บางคนที่อยากจะเข้าใจมันได้ด้วยว่าข้างในแล้วเนี่ยเนื้อมันเป็นยังไง อันนี้ monster นะครับไอที่เขาเชื่อมกันเนี่ย นะเชื่อมเก่งมาก อันนี้ front loop อันนี้ผมไม่ได้เล่าจริงๆ front loop เนี่ยมันมีตำนานเยอะมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรยาว อันนี้ล็อบบี้ เห็นแสงไหมฮะเห็นเงาของเส้นเนี่ยนะครับ ครับนี่เยอะนะครับผมถือว่าเยอะแต่ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะเพราะว่าตอนผม set up สีเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ไอเหล็กนี่ก็เป็นสีดำผมตั้งใจว่าให้มันมีเส้นแต่ผมไม่ต้องการให้มันเห็นแต่พอดีพี่รักกระถ่ายภาพแบบว่าให้แสงให้มันล้ำเส้นเนี่ยมันล้ำเข้าไปอยู่ข้างใต้มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกแต่ความต้องการของผมเนี่ยอยากให้มันดูแบบ มี texture ทางฟอร์มเนี่ยไปเกาะอยู่เฉยๆอันนี้จากห้องพักแล้วมองออกไปนะครับ นี่เสาเลยนะฮะเสาอยู่กลางห้องเลยถ้าเป็นลูกค้าแบบ conservative หน่อยเนี่ยจะซีเรียสว่าทำไมต้องมีเสาด้วยแต่ห้องผมมีเสาทุกห้องครับ ถ้าเป็น conservative ไปตรวจงานที่ site ผมไม่เหนื่อยอาจจะต้องเครียดกันเลยมีเสาทุกห้อง ถ้าไม่มีเสาทุกห้องเนี่ยจะไม่ได้30ห้องเท่าผมนะผมรับประกันได้ทำยังไงก็ไม่ได้ตายแน่นอน ครับ นี่ภาพนี่ลูกน้องผมถ่ายไม่ได้พี่ที่รักถ่าย นะครับแล้วก็นี่การนอนกับสิ่งที่มันเก่าโอ้ได้อารมณ์มากครับอันนี้ผมไม่ได้ก่ออิฐใหม่แล้วทำให้มันเก่านะฮะอันนี้คือเลาะปูนฉาบออกแล้วก็ทิ้งไว้เลยแล้วไม่ทำอะไรกับมันเลยปล่อยให้มันเถื่อนๆอยู่อย่างนี้แล้วก็เอาหมอนไปคือถ้านอนเขาเรียกบ้านเราเรียกว่านอนร้ายนะนอนร้ายก็เจ็บ มีโอกาสหัวแตกได้โดนเศษปูน ครับผมกับเซเลบเจ้าของครับโหหน้าตาใกล้กันมากโอเคจบแค่นี้เยอะมากขอบคุณครับ
เดี๋ยว ก่อนที่จะถึงท่านอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงเบรกสักนิดหนึ่งนะครับ ขอคำถามครับ ขอคำถาม มีใครอยากสักถามอะไรไหมครับ